รอบนี้หวังจะได้นะ เพราะว่า Lollipop มันเป็น Prismatic มันก็เลยไม่ได้ อันเนี้ยเป็น Legendary อันนี้ก็เป็น Legendary ใช่ไหม ดูในไกด์ได้เลย Plant อะไรนะ PORN นี่ นี่ไง Legendary เป็นไง ยังเหลือไข่ Legend เฮ้ยเฮ้ยพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด เออ เดี๋ยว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 มันมีให้ดูไหมไข่ไอ้แพท อันไหนเป็นตัว Legend มั่ง เฮ้ยไม่ อันนี้ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง ยัดไป ยัดไป แล้วเนี่ย เอ๊ะเฮ้ย เพราะไข่ Legend ไม่ได้อยู่ระดับ Legend งั้นเหรอเนี่ยเอ้ย ไม่ใช่ Show me pet info ดิ Show me pet info นี่ไง ก็มันก็เป็น Legend ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ไข่นี้มีโอกาสออก2%ด้วยเนี่ย ไข่ที่เพิ่งมาใหม่เนี่ย เนี่ย มันก็เป็นระดับ Legendary ไหม ก็ต้องเอาไข่นั่นมาใส่ Mythic อะ Mythic อะหรืออะไรนั่นแหละอ่ะเนี่ย อันเนี้ย ขอเด็ดผลไม้ที่มันเป็นสีเหลืองก่อน มาทำให้ทุกคนดูนะสีม่วงซะด้วยอ่ะ ไม่ไม่ไม่เองไว้ที่หลังเพื่อน ใส่ผลไม้อันนี้ ถ้าเกิดใส่ไข่บักไปจะเป็นไงให้ได้ไข่แล้วเออใส่ไข่บักดีกว่า เอามาแทนอันนี้ อันนี้ขึ้นไป เออ แล้วก็ Lollipop ด้วยเป็น Prismatic อีกอัน ดูดิจะได้อะไรแล้วผลไม้หายากๆอะไรทำไมต้นมะพร้าวเป็น ฮะ ต้นมะพร้าวเป็นอะไร <coughs> ฮะ เด็ดดีไหมนะ ไม่น่าเด็ดอะ เอาเซียวายไป เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อน ก่อนที่จะไปลงทุนอะ ไหน โอ้ โอเค ราคาค่อนข้างดี แต่ไม่พ้นเนื้อมือผมหรอก ใส่ไป อันนี้ใส่ไข่บัก แล้วอันเนี้ย ได้คอม ดีไม่เด็ดบนมาซ่อมมา เออ คราฟอะไรก็เท่าที่คราฟได้ก่อน ไอ้เขียวๆนี่คืออะไรอะ อันเนี้ย อยากสร้างไข่อะ ไข่ เนี่ย แต่ไม่มีรีเจน อ๋อ อันนี้ป้าผลของไอ้มันเมื่อกี้ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เอา อันนี้ใช้อะไรบ้างนะ อันนี้แพทชาร์จ ฟอร์เกอร์ คืออะไรวะ ทำไปก่อน ทำไปก่อน ใช้รีเจนดีกว่า เอาดิ ใช้รีเจนนะ ใช้รีเจน ไม่ไหว ไม่ไหว มีแต่ของไม่ดีทั้งนั้นเลย โอ้ ลองไปทั่วมั่วไปหมดเลย อ่ะ อันเนี้ยง่ายสุดละ อ้าว เอ็นวิวทำอะไรได้ ทำไปเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะ หาผลไม้มาใส่ แล้วก็ดูว่าของอันนั้นน่ะ มันอยู่ระดับไหน ถ้าเป็นแรก็อาจจะได้แรนะ ไม่รู้มันขึ้นอยู่กับผลไม้ หรือขึ้นอยู่กับเกียร์ หรือขึ้นอยู่กับไข่ที่เอามาใส่ ไม่รู้ขึ้นอยู่กับอะไร โอเคฮะ ไปละ